เอาเข้ามาฟังฮะพ่อแม่พี่น้องมิจฉาชีพมันมากันเยอะมากมายสารพัดรูปแบบใช้เทคนิควิธีการต่างๆเทคโนโลยีทันสมัยจับก็ไม่ได้จะทำยังไงลองฟังไว้เผื่อวันหนึ่งคุณอาจจะเจอมิจฉาชีพแบบแรกเลยหลอกลงทุนใช้โปรไฟล์คนดังหรือว่านายแบบนางแบบคนหน้าตาดีหล่อๆสวยๆเข้ามาทักใน Facebook แบบจริงว่าไงจ๊ะคุยกันแบบเชิงชู้สาวอะเนาะสุดท้ายแล้วก็ที่ลงที่รักแลกไลน์คุยกันคุยกันไปถูกอกถูกคอทางนู้นก็เยินยอทางนี้ก็โอ้ยสาวๆมาเยินยอสุดท้ายเจอคำว่าที่รักชวนลงทุนคริปโตกันไหมเทรดคริปโตกำไรดีเอาลงทุนเล็กๆน้อยๆก่อนหมื่นสองหมื่นปรากฏว่าได้เงินกลับคืนมา 4-5 พันทีนี้โอ้โหความโลภมาที่รักจ้าที่รักจ๋าเติมเงินลงไปอีกสิจ๊ะเติมหลักแสนแล้วก็เติมหลักล้านจากหลักล้านก็ไปหลัก10 ล้านหวังว่ามันจะเป็นการลงทุนแล้วสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมสุดท้ายก็คือเบิกเงินถอนกลับไม่ได้ คนก็เชื่อว่าคนสวยคนหล่อมาหลอกให้ลงทุนเวลาคุยก็วิดีโอคอลคุยแต่ไม่ได้เห็นภาพเคลื่อนไหวเห็นแต่หน้าที่มันแอบอ้างมาแล้วก็เป็นเสียงที่รักจ้าที่รักจ๋าฟังเอาไว้นั่นแหละมิจฉาชีพ 2คือแบบคลาสสิกเลยอ้างว่าเป็นตำรวจสรรพากรกรมที่ดินโทรมาอ้างมากมายสารพัดวิธีมีปัญหายาเสพติดบัญชีฟอกเงินนะต้องโอนเงินมาก่อนหลายคนเริ่มรู้อันนี้แต่นักศึกษาเด็กๆหลายคนไม่รู้กลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนไปขยายเป็นเด็กๆนักศึกษามันจะขู่เด็กๆนักศึกษาหลายๆคนว่านี่มีบัญชียาเสพติดสุดท้ายแล้วหลอกให้พ่อแม่โอนเงินนั่นแหละมิจฉาชีพฟังไว้เด็กๆก็ฟังกันไว้อย่ามั่นใจนักปรึกษาผู้ใหญ่บางคนไม่ยอมปรึกษาผู้ใหญ่สุดท้ายก็ถูกหลอกทั้งบ้าน แบบที่3นี่ก็มาแสบฮะส่งเป็น SMS ส่งข้อความส่งนู่นนี่นั่นกดลิงก์สินู่นนี่นั่นกดเลยได้เงินแน่นอน คุณเป็นผู้โชคดีบ้างช่วยกดลิงก์หน่อยอัปเดตนู่นนี่นั่นกดไป 3-4 ทีเพียงนิ้วสัมผัสผลปรากฏฝั่งตรงข้าม control ไปได้โทรศัพท์มือถือเข้าไปยังแอปแล้วก็ดูดเงินไปกด 3-4 ทีเงินหายหมดบัญชีนะมิจฉาชีพแบบนี้อย่ากดลิงก์อย่ากดแชร์หรือกดอะไรที่มันดูเป็นอันตรายนะจ๊ะ อีกแบบหนึ่งเอาพวกนักข่าวคนเด่นคนดังนู่นนี่นั่นเอาคลิปเอาเสียงเอาภาพเขาไปตัดต่อแอปเงินกู้เงินกู้ออนไลน์ไม่มีอยู่จริงคุณพ่อคุณแม่เห็นแบบนี้ตัดต่อทั้งนั้นโดนมันหลอกโอนเงินเข้าไป วิธีการของมันก็คือเอาภาพพวกนักข่าวคนเด่นคนดังนู่นนี่นั่นแหละมาทำเป็นคลิปแล้วก็บอกว่าเงินกู้ถูกกฎหมายเราจ้างเขาเป็นพรีเซนเตอร์จากนั้นให้กรอกข้อมูลเอาคนหลังชนฝาอันนี้เข้าใจยอมให้ข้อมูลทุกอย่างบัตรประชาชนถ่ายหน้าหลังบัญชีธนาคารเสร็จสับปั๊บส่งไปให้มันมันก็จะบอกว่าอุ๊ยกรอกตัวเลขผิดกรอกนั่นผิดต้องเติมเงินมาแก้ปัญหาคนก็เชื่ออ่ะหลังชนฝาไม่เป็นไรเติมเงินเข้าไปเติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีกเราไปดีหยิบยืมเพื่อนเอาของญาติมาสุดท้ายกว่าจะรู้ว่าถูกหลอกสูญเงินไปเป็นล้านอันนี้เตือนไว้นี่ก็มิจฉาชีพ อีกแบบหนึ่ง หางานออนไลน์จ้ะอันนี้สงสารเด็กๆเยาวชนหลายๆคนที่บอกอยากมีงานอยากมีอาชีพเสริมมาทำไหมล่ะงานออนไลน์แค่กดไลค์แค่กดแชร์งานดีรายได้ดีมาเถอะแต่คุณจะต้องสมัครก่อนนะเอาเสียค่าสมัครโอนเงินเข้าไปเป็นค่าสมัครสุดท้ายแล้วนั่งตาแฉะกดไลค์กดแชร์ไม่ได้นะจ๊ะ มิจฉาชีพจ้าแบบนี้ถ้าเขาทำแล้วรวยเขาทำเองแล้วเขาไม่มาให้เราทำสตินะต้องคิดก่อนนะครับไอ้พวกหางานอาชีพเสริมออนไลน์กดไลค์กดแชร์ไม่มีนะ ลืมไปแรกๆมันอาจจะได้ตังค์นะหลังๆมันไม่ได้หรอกมันหลอกให้เราตายใจและที่โดนกันเยอะที่สุดอันนี้ก็โดนเหมือนกันซื้อของออนไลน์ไปก๊อปปี้เพจหน้าตาดีๆของชาวบ้านนะที่ถูกกฎหมายมาสร้างใหม่แล้วสุดท้ายก็ยิงโปรโมท ad โปรโมท ad โปรโมท ad อ่ะเฟซบุ๊กก็ได้ตังโซเชียลก็ได้ตังไปแต่อีพวกนี้เนี่ยส่งเก็บเงินปลายทางคนสั่งซื้อเสร็จสับปั๊บคือสั่งกางเกงในได้กระดาษทิชชู่สั่งไม่ตรงปกของไม่ได้ของไม่มีสุดท้ายแล้วเก็บเงินปลายทางพอรับเงินเสร็จสับโอนกลับไปแล้วบล็อกเราซะงั้น แบบต่อไปมาในเพจที่พัก มิจฉาชีพทำเพจปลอมไปก๊อปปี้กับเพจของเขาปัจจุบันเนี่ยแหละแล้วมาทำเป็นเพจปลอมจากนั้นซื้อ ad ยิง ad เฟซบุ๊กยิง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 ไอเพจปลอมมันเสือกมองเห็นมากกว่าอีเพจจริงไงคนก็ไปจองในเพจปลอมแล้วสุดท้ายคนที่ชีช้ำที่สุดก็คือใครคนที่จองกับมิจฉาชีพมิฉะนั้นแล้วเวลาจะจองที่พักระวังกันให้ดีนะ อีกรูปแบบหนึ่งทันสมัยมากทำฟอร์มว่ายกโทรศัพท์ขึ้นมาจากนั้นใครอะใครอะนู่นจำเราได้ไหมอ้างเป็นคนสนิทคนนั้นไงคนนี้ไหมคือก็งงนะมันเอาข้อมูลมาจากไหนก็ไม่รู้คุยถูกอกถูกใจถูกคอนึกว่าเป็นญาติพี่น้องกันจริงๆที่ไหนได้มันแอบ record เสียงของเราไว้แล้วมันก็เอาไปตัดต่อหลอกคนอื่นอีกน่ากลัวนะมิจฉาชีพแบบนี้ และที่สำคัญแบบใหม่ล่าสุดมันมีเทคโนโลยีแอปพลิเคชันสแกนหน้า มันจะหลอกพ่วงมาในแอปที่เรากดลิงก์ต่างๆ พอกดลิงก์เสร็จสับปั๊บ มันสแกนหน้าเราทันที มิฉะนั้นแล้วอะไรที่เราจะสแกนหน้าต้องให้มั่นใจว่าเป็นแอปที่ถูกที่สแกนหน้านะ ไม่อย่างนั้นเงินหายหมดบัญชีแน่นอน อ่ะ นี่แค่คร่าวๆนะ ณ วันนี้ตอนนี้เทคโนโลยีของมิจฉาชีพมันไปขนาดนี้ หน่วยงานราชการอยากจับไหมอยากจับ แต่มันอยู่ต่างประเทศ จับได้แต่บัญชีม้า เจ้าตัวมันไม่มาจับไม่ได้ เอาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องฟังกันไว้ ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าเราจะถูกมิจฉาชีพหลอกหรือเปล่า ฟังไว้ได้ประโยชน์ ฝากแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานๆดูกันนะ